สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะทำ โปรตีนสวรรค์นะคะ อันนี้เป็นโปรตีนเกษตรแบบแผ่นเนาะแผ่นบางแผ่นเล็กนะคะ พี่อ้อยต้มนะคะ ต้มแล้วก็ล้างน้ำนะคะ เวลาล้างน้ำเนี่ยบีบเบาๆให้น้ำเขาออกเนาะเพื่อ ไม่ให้มีกลิ่นของถั่วเหลืองนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาปรุงนะคะ ของพี่อ้อยจะใช้เป็นสูตรย่อนะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาพี่อ้อยจะลงสูตรมาตรฐานเอาไว้ในคลิปนะคะ ที่พี่อ้อยลงสูตรย่อเพราะว่า พี่อ้อยทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ก็จะใช้น้ำตาล เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลอ้อยนะคะ ลูกยี่หร่านะคะป่นหยาบนะคะ ผักชีป่นหยาบ พี่อ้อยจะกะนะคะ เพราะว่าทำรสชาติตามที่พี่อ้อยชอบเนาะ ส่วนบ้านไหนชอบรสชาติแบบไหนก็ชิมแล้วก็กะเอาเองนะคะ แต่เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงสูตรมาตรฐานไว้ให้เนาะ ซอส ฝาเหลืองนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ขยำนะคะ ที่ขยำเนี่ย เนื่องจากเขาเป็นโปรตีนเกษตรนะคะพี่อ้อยก็จะบีบให้ น้ำเขาออกมาเนาะแล้วก็ให้เขาดูดน้ำที่เราปรุงเนี่ยเข้าไปนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนทอดนะคะ มาทอดกันค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ก็จะมีน้ำที่เราหมักเอาไว้นะคะ ก็ ใส่ลงไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ทอดให้เขาแห้งนะ ของพี่อ้อยจะไม่ทำหวานนะ จะไม่ทำหวานจัดนะคะ ถ้าใครทำหวานจัดเนาะก็พยายามแบบคุมไฟให้ได้นะคะเพราะว่าตัวหมูสวรรค์เนี่ยถ้าเขาหวานจัดนะคะเขาจะ ไหม้ง่ายนะคะ แต่เนื่องโดยของพี่อ้อยเป็นมังสวิรัติเนาะ ไม่ใช่สิวันนี้ไม่ใช่มังเพราะไม่ได้ใส่อะไรที่เป็นนั่นเลยทำเป็นเจ นะคะวันนี้เป็นเจ เพราะว่าไม่มีกระเทียมนะคะไม่ได้ใส่เครื่องปรุงที่เป็นของคาวเลย เดี๋ยวพี่อ้อยขอให้น้ำงวดหน่อยเนาะเดี๋ยวมาดูต่อนะคะ นี่นะคะ เคี่ยวน้ำจนงวดแล้วเนาะพอตัวน้ำที่เรา ปรุงนะคะ พอเวลาเราใช้เนาะพอเราเอาไปทอดเนี่ยบางคนอาจจะไม่ใส่ลงไปทอดด้วยแต่พี่อ้อยแนะนำให้ใส่ลงไปทอดด้วยเพราะรสชาตินะคะในระหว่างที่เรา ทอด รสชาติเขาก็จะเข้าซึมเข้าไปในเนื้อนี่นะคะในเนื้อของพี่อ้อยทำเป็นโปรตีนเนาะแต่ถ้าน้องๆคนอื่นจะทำเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือรสชาติเขาจะได้เข้าลงไป ซึมเข้าไปในเนื้อนะคะแล้วเขาก็จะเพิ่มความอร่อย นะคะแนะนำให้ใส่ลงไปด้วยนะคะอย่าทิ้งนะเพราะบางทีบางคนไปช้อนเอาแต่เนื้อลงไปทอดอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีน้ำลงไปด้วยนะคะ พอทอดเสร็จแล้วอาจจะรสชาติอ่อนไปเช่นจืด ไม่ได้รสชาติตามที่เราต้องการนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ลงไปทอดด้วยเลย เดี๋ยวขอทอดให้เหลืออีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยให้สูตรมาตรฐานไว้เนาะใต้คลิปนะคะ เวลาเปิดเข้าไปชมคลิปนะคะก็จะมีตรงลูกศรนะคะเป็น ลูกศรที่ชี้ลงมุมคลิปข้างล่างนะคะแตะเข้าไปดูนะคะตรงนั้นจะเป็นสูตรนะคะ จะเป็นสูตรอาหารต่างๆที่พี่อ้อยทำนะคะจะอยู่ตรงนั้นหมดเลยเนาะเรารสชาติก็ไปปรุงเอาตามต้องการนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอทอดต่ออีกนิดนึงแล้วก็ไปตักใส่จานกันนะคะแต่พี่อ้อยหยุด เทปไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะได้รสชาติที่เราต้องการเนาะ อย่างพี่อ้อยทานหวานไม่ได้นะคะพี่อ้อยก็จะใส่น้ำตาลแค่นิดหน่อยนะคะ จำเป็นต้องใส่น้ำตาลนะคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นนะคะตัวนี้ก็จะไม่ฉ่ำข้างในเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะช่องน้องซีเนาะพี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ คอมเมนต์ของพี่อ้อยนะคะก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ หมูสวรรค์เจ มาทานด้วยกันค่ะ